บนโลกนี้ก็จะมีศาสตร์การต่อสู้หลายแขนง ไม่ว่าจะเป็นการชกต่อย ฟันศอก เตะ ทุ่ม ล็อก หรือปลดอาวุธ ซึ่งมันก็จะมีความน่ากลัวน่าเกรงขามของมัน แต่เราน่าจะเคยเห็นพวกศิลปะป้องกันตัวที่สุดแสนจะไร้สาระ จนต้องฉุกคิดขึ้นมาว่า ใครมันเป็นคนคิด แล้วคิดได้ยังไงเนี่ย ใช้ทีรับรองรู้ตัวอีกทีอยู่บนสวรรค์ และนี่ก็คือรวมศิลปะการป้องกันตัวที่สุดแสนจะงี่เง่า part ที่หนึ่ง บัลเล่นั้นก็จะมีความอ่อนช้อย สง่า และงดงามในคราวเดียวกัน ใช้ในการแสดง แต่ถ้าเอาไปใช้ป้องกันตัวจะได้ไหม กับรัสเซียนบัลเล่เป็นการใช้บัลเล่ในการป้องกันตัว ศิลปะการป้องกันตัวส่วนใหญ่ก็จะหนักแน่น น่าเกรงขาม แต่อันนี้ต้องเพลงนี้เลย เวียนหัวไหมพี่ คำถามคือถ้าจะเรียนศาสตร์นี้ต้องเรียนบัลเล่เป็นพื้นฐานก่อนไหม มันอาจจะปัดป้องและดูโจมตีอย่างรวดเร็ว แต่คือศัตรูต้องยืนงงให้ทำนะ หมุนไปหมุนมา มันใช้ป้องกันตัวจริงๆไม่ได้อยู่แล้ว เพราะถ้าใครเปิดคุณจริงๆ เขาคงไม่รอให้คุณหมุนแบบนี้หรอก ท่าทางมันดูเร็ว แต่ไม่มีความแรงเลย เหมือนหยอกล้อกันมากกว่า เพื่อยั่วโมโห ใช้ได้กับคนชักช้าอุ้ยอ้าย หรือเมาปริ้นเท่านั้นแหละ ถ้าพูดถึงสิ่งที่เป็นอาวุธที่ดีที่สุดในร่างกายมนุษย์นั่นก็คือกำปั้น แล้วถ้าเป็นการตบล่ะ ไม่ใช่ตบเฉยๆ เป็นศิลปะการป้องกันตัว สแลปโปเอราของรัสเซีย เป็นการเอาคาโปเอราการต่อสู้แบบเต้นแอโรบิกมาผสมกับการตบ ออกมาเป็นการตบรัวๆเหมือนยิปมัน ใช้ปัดป้องหรือโจมตีก็ได้ ดูไปดูมาเหมือนเด็กสองคนทะเลาะกันมากกว่า ในปี สองพันสิบหก เบลลี่เซมอยัตได้อัปโหลดคลิปความน่ากลัวของศิลปะการป้องกันตัวที่เขาเป็นผู้คิดค้นขึ้นมา โชว์ความว่องไวในการโจมตี ท่วงท่าลีลาที่น่าเกรงขาม สาธิตการตบกระดาษขาดเป็นรู ซึ่งมันดูติงตองและปยออย่างมาก ผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะป้องกันตัวให้ความเห็นว่ามันไม่ใช่ศาสตร์การต่อสู้แขนงใหม่อะไรเลย ใช้ป้องกันตัวไม่ได้ ใช้ได้แค่ทะเลาะกับเพื่อน โดยปกติแล้วการชกต่อยทะเลาะวิวาทกันมันไม่มีกฎหรอก แต่จะมีอยู่สามสิ่งที่ไม่ควรทำไม่ว่าอย่างไรก็ตาม คือ จิกลูกตา ตบบ้องหู และเตะผ่าหมาก คือจะทำก็ทำได้อะนะ แต่ถ้าทำปั๊บคุณจะกลายเป็นแค่ไอ้กุ้ยที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อชนะทันที กับวิชาของเหวยเย่าปิ้น ง่ามขาเหล็กกล้า เป็นการสร้างความแข็งแกร่งเฉพาะจุดของเพศชาย ให้ทนทานต่อการโจมตีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเตะ ทุบ หรือกระทุ้งด้วยท่อนซุงใช้น้องน้อยมัดกับลูกตุ้มหรือเอาไปลากรถบัส ไม่รู้หรอกนะว่าเขามัดทั้งยวงหรือมัดแค่พวง แต่ไม่อยากจะคิด เพิ่มความอึดถึกทน เขายังบอกอีกว่ามันยังช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศอีกด้วย เพิ่มหรือทำให้ตายด้านกันแน่ คือเวลาต่อสู้กะจะท้าให้เขาเตะผ่าหมากลูกเดียวเลยว่างั้น พอโดนเตะปั๊บยืนนิ่งและยิ้มและบอกตาฉันบ้าง ใครๆก็กลัวเหวยเยาปิ้นยังบอกอีกว่ามีผู้ชายเพียง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ บนโลกใบนี้ที่จะฝึกวิชานี้ได้ แม้แต่เส้าหลินยังแทบไม่รอดเลย เอาที่พี่สบายใจเถอะครับ ถ้าพูดถึงวิชากังฟู เราต่างรู้ว่าต้นกำเนิดมันมาจากประเทศจีน กับวิชากังฟูของเวียดนาม สำนักนำฮุนเดา ที่มีลูกศิษย์นับร้อยคน เป็นชายร่างสูงท้วม การเคลื่อนไหวของเขาเหมือนกับรำไทเก๊ก พลิ้วดังสายน้ำ แต่สามารถกัดกร่อนหินได้เลย แถมเขาอ้างอีกด้วยว่าเขามีกำลังภายใน แรงอัดกระแทกและพลังไฟฟ้าสถิต ไม่มีใครสามารถจับต้องหรือโจมตีเขาได้ อย่างกับโกโจจอมเวทผนึกมาร สาธิตการถ่ายเทพลังให้ลูกศิษย์ สามสิบ คนช่วยกันผลักเขาให้เคลื่อนที่ ซึ่งไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ ไม่ใช่ว่าผลักไม่ไปหรอก แม่งลื่นเบบี้ออยใช้พลังแรงอัดกระแทก ยืนนิ่งๆก็ทำให้คู่ต่อสู้กระเด็นลงไปกองกับพื้น เขาจ่ายก็ตกปือสิครับ พลังของเขามีเงื่อนไขเดียวคือ ใช้ได้กับลูกศิษย์ที่ศรัทธาในตัวเขาเท่านั้น หรือพูดง่ายๆคือได้เงินเดือนเขานั่นเอง acting ได้เวอร์มากรับลูกโล่ทองคำไปเลย ลูกศิษย์ทุกคนถูกเก็บตัวอยู่ในสำนัก ไม่มีการให้สัมภาษณ์อะไรทั้งสิ้น ออกมาแค่คลิป จนเขาถูกจารึกเป็นหนึ่งในปรมาจารย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก คือให้ดูอย่างเดียวแต่ไม่ให้พิสูจน์อะไรเลย คุณน่าจะเคยเห็นการแผ่รังสีอำมหิตแบบฮาคิราชัน หรือการวิเคราะห์การต่อสู้ในหัวแบบเชอร์ล็อกโฮมแล้วถ้าไม่มีอะไรเลย แค่ปัดปัดป้องป้องหรือจ้องแล้วก็เดี้ยงกับพลังแห่งความว่างเปล่า คิดค้นโดยจุบก้าลิมปาล่า ใช้กำลังภายในเสริมแรงในการป้องกันและโจมตี แบบแทบไม่ต้องออกแรงหรือขยับอะไรมาก แต่ผลเกินคาด สำนักพลังแห่งความว่างเปล่าเคยเปิดสัมมนาในบาร์เซโลนาประเทศสเปน คิดค่าเข้าคนละ เก้าสิบ ยูโร หรือประมาณ สามพันสามร้อย บาท และมีคนยอมเสียเงินเพื่อเข้าไปพิสูจน์กำลังภายในที่เขาว่านั้นมีจริงหรือไม่ เริ่มแรกเขาสาธิตกับลูกศิษย์ซึ่งล้มและกระเด็นกันระนาว แต่พอเอาคนสัมมนามาลองวิชากลับไม่เป็นผล เขาถูกผลักอย่างง่ายดาย ทำได้แค่ปัดมือออก ล้มเหลวสี่ครั้งติด จนมีคนเข้าสัมมนาคนหนึ่งลุกขึ้นมา ถามว่าขอต่อยตรงๆเลยได้ไหม ผมไม่เคยฝึกศิลปะป้องกันตัวอะไรมาก่อนเลยด้วย แน่นอนปรมาจารย์คนนี้ก็ปฏิเสธ แหมกลัวเจ็บละสิ สุดท้ายก็ถูกเปิดโปงว่าเป็นพวกลวงโลก ต้มตุ๋น ทุกวันนี้เจ้าของสำนักยังมุดแผ่นดินหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เพราะเชื่อว่าอยากมีคนลองวิชากับเขาตรึม ขอถามความเข้าใจทุกคนนะตอนนี้เลยว่าทุกคนเข้าใจว่าลมปราณคืออะไร หลายคนเข้าใจว่ามันคือการควบคุมการไหลเวียนของเลือด การรวบรวมพลังไปที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ถ้าเป็นแบบนั้นดูแอนิเมะให้มันน้อยๆหน่อยนะ ผู้เชี่ยวชาญออกมาบอกแล้วว่าลมปราณคือการควบคุมจังหวะการหายใจแค่นั้นเลย กับศาสตร์สุดเบี้ยว เป็นการรวบรวมกำลังภายในจากลำตัว และปล่อยพลังออกมาทางแขน ปั้นพลังออกมาเป็นก้อนที่มีอานุภาพมหาศาลปล่อยยับยั้งศัตรู ทำให้ล้มลง ชักเกร็ง ทำท่าชาร์จพลังเหมือนอั้นตด สั่นเจ้าเข้าเหมือนคนร่างทรง หรือกำลังปั้นก้อนราเซนกัน ครูฝึกถึงกับให้ลูกศิษย์ลองสร้างก้อนพลังลมปราณ เพื่อปล่อยใส่เขาตอนที่กำลังวิ่งเข้ามา ซึ่งมีจังหวะผิดคิว เขาวิ่งชนลูกศิษย์เต็มๆ ล้มลงไปกองกับพื้น จนต้องรีบดูอาการ ก่อนที่จะ อ้อ ลืมไปถูกพลังลมปราณแล้วต้องชักเกร็งดิ ใครดูคลิปก็จับโป๊ะแตกได้ทันที ทั้งหมดของศิลปะป้องกันตัวจอมปลอมเหล่านี้ก็คิดค้นขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจโดยเฉพาะกะจะขายคอร์สเรียนแต่ทำได้เพียงขายขี้หน้าเท่านั้นคนที่เป็นศิลปะป้องกันตัวใจต้องนิ่งและไม่เคยไปหาเรื่องใครก่อนวิชาป้องกันตัวก็เหมือนกางเกงในเราใส่มันตลอดแต่ไม่จำเป็นต้องเอาออกมาโชว์อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียวแชร์ศิลปะป้องกันตัวสุดแสนงี่เง่าให้เพื่อนคุณดูกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปสนับสนุนพวกเราได้ด้วยปุ่ม Super Thanks กด sub และติ๊กกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์พบกันได้อีกใน part หน้าสวัสดีครับ